บางท่านจะไม่นึกหรือลืมเสียแล้วว่าศาสนาทุกศาสนาเกิดทางฝ่ายตะวันออก ซีกโลกตะวันออก คริสเตียนอิสลามปาซีศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธศาสนาอะไรต่างๆกระทั่งศาสนา ขงจื้อเหล่าจื้อมันล้วนแต่เกิดในทางตะวันออก ในเมื่อตะวันตกมันยังเป็นป่าเถื่อน ที่ตะวันตกมันพรวดพราดขึ้นไปรุ่งเรืองสดใสทางวัตถุนิยม ทางตะวันออกไปตามก้นข้าว ศาสนามันก็ อับแสง คือดับรัศมี ไปเป็นทาสของวัตถุนิยม ปัญหาจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ เท่าที่กล่าวมาเป็นตัวอย่างนี้มารู้สึกว่ามันจะพอสมควรแล้ว ที่เราจะพิจารณาถึงต้นเหตุของ ความเสื่อมทางศีลธรรม และอุปสรรคของการแก้ไขปัญหาทางศีลธรรม ว่าครูนี่ได้รับภาระหนักเหลือเกิน ไอ้โลกทั้งโลกมันเป็นโรคชนิดที่ร้ายกาจเต็มขนาด ถ้าเรามารู้สึกตัวเมื่อสายเสร็จแล้วนะว่าเมื่อไฟขึ้นถึงหลังคาบ้านแล้ว ว่าเมื่อไฟไหม้ถึงหลังคาบ้านแล้วมันยังหมายความมันยังเหลืออยู่ไม่อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ที่ว่าโลกนี้จะ รอดไปได้ ถ้ามันเกิดดับได้มันก็รอดไปได้ถ้ามันเกิดดับไม่ได้มันก็หมด มันโอกาสที่จะดึงศาสนากลับมานี่มันยังเหลืออยู่บ้างเท่านั้นแหละ โอกาสที่เราจะดึงจริยธรรมศีลธรรมกลับมาหาเด็กเนี่ยมันเหลืออยู่บ้างเท่านั้นนะ ไม่ใช่มันหมดทีเดียว แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนกับว่าไฟไหม้ถึงหลังคาแล้ว จะทำกันอย่างไร มันก็ทำเล่นอยู่ไม่ได้ มันต้องทำจริง ดึงเอาส่วนที่ยังเหลืออยู่บ้างนั่นแหละกลับมาให้ได้แล้วก็มานั่นกันใหม่ การที่จะเพ่งเล็งไปยังเด็กนี่ก็ถูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กมัธยมศึกษาที่แปลว่ายังกลางๆอยู่ ดูว่ามันจะมีเหตุผลอยู่ที่ว่าจะมุ่งหมายเด็กมัธยมศึกษาที่ยังเป็นกลางๆอยู่นี่ให้มาก มันการตั้งหัวข้อว่าจะแก้ไขจริยธรรม ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษานี่เป็นคำพูดที่น่าฟัง แต่ว่าขอให้มุ่งหมายกันให้จริงจังและพยายามกันให้จริงจัง ให้สำเร็จประโยชน์ วิธีการที่นี้จะพูดถึงการที่ว่า จะจัดการกับเด็กๆนี่อย่างไร อยากจะให้สนใจกับพระพุทธภาษิต ที่ตรัสไว้ตรงๆว่าไอ้ลูกที่ดีที่สุดนั่นคือลูกที่เชื่อฟัง ที่แรกพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่า ลูกมีสามชนิดคือลูกที่ดีกว่าพ่อแม่ลูกที่เสมอกับพ่อแม่ลูกที่เลวกว่าพ่อแม่ แต่แล้วกลับตรัสปฏิเสธในตอนท้ายว่าลูกที่ดีที่สุดคือลูกที่เชื่อฟัง คือว่ามันจะดีกว่าพ่อแม่หรือเลวกว่าพ่อแม่หรืออะไรก็ตามถ้ามันไม่เชื่อฟังแล้วไม่มีประโยชน์อะไร ให้มันดีวิเศษกว่าพ่อแม่สักเท่าไหร่ถ้ามันไม่เชื่อฟังแล้วไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ใช่ว่ามันเพียงแต่จะไม่เอื้อเฟื้อกับพ่อแม่ มันจะใช้ความดีความฉลาดของมันนั่นแหละ ทำลาย ตัวมันเองและทำลายผู้อื่น โดยไม่ทันรู้ตัว ก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นผู้เชื่อฟังแล้วมันปลอดภัย จะโง่อย่างไรมันก็ทำผิดไม่ได้เพราะพ่อแม่ ห้ามไว้แล้วมันเชื่อพ่อแม่ นั้นลูกที่ดีกว่าพ่อแม่หรือว่าเลวกว่าพ่อแม่หรือเสมอกับพ่อแม่ก็ตามถ้าเชื่อฟังแล้วเป็นปลอดภัย เราจึงมี หลัก เป้าหมายที่ว่าเราจะทำเด็กๆให้เชื่อฟัง ก่อน แต่มันก็มาปะทะกันเข้ากับปัญหาว่าเดี๋ยวนี้เด็กมันไม่ยอมเชื่อฟัง เราจะสามารถทำให้เด็กเชื่อฟังไหม นี่ก็ขอให้คิดถึงอุปสรรคข้อเท็จจริงต่างๆที่กล่าวมาแล้วอย่างยืดยาวข้างต้นนั่นแหละว่าอะไรมันเป็นเหตุที่ทำให้เด็กๆไม่ยอมเชื่อฟัง เด็กๆมันเป็นบ้าผีสิงไปแล้วมันไม่ยอมเชื่อฟัง เราจะทำอย่างไรมันจึงจะเปลี่ยนมาเป็นเด็กที่เชื่อฟัง นี่เป็นปัญหาอันแรก แล้วก็ถือตามหลักของพระพุทธเจ้าว่าถ้ามันมีลูกที่เชื่อฟังแล้วปัญหามันก็จะหมดได้ ในโลกของเรานี่ เดี๋ยวนี้เราดูจะไม่ชอบลูกที่เชื่อฟังมั่ง เราจะชอบลูกที่โก้ที่หรูที่สวยที่ขายได้แพงมั่ง นี่มันจะเป็นอย่างนี้จะมากกว่า มันเกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาทุกที ถ้ามันมีเชื่อฟังปัญหามันก็หมดในทางจริยธรรมในทางศีลธรรม เรามีแต่การไม่เชื่อฟังกันมากขึ้น ลูกเด็กๆก็เริ่มไม่เชื่อฟังพ่อแม่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ทีนี้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาก็ไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา มากขึ้นในโลกนี้เวลานี้ แม้ในบ้านเราเนี่ย นี่มาคนโตๆที่เป็นลูก ใต้บังคับบัญชาไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชายิ่งขึ้นไอ้เด็กๆมันก็เอาอย่าง มันก็ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ มากขึ้น มันจึงเต็มไปแต่ด้วยคนที่ไม่เชื่อฟัง ที่ประชาธิปไตยที่มันไม่ถึงขนาดนั่นแหละมันมีส่วนช่วยให้เกิดความไม่เชื่อฟัง ประชาธิปไตยบ้าๆบอๆในโลกนี้ มันมีส่วนที่ทำให้คนไม่เชื่อฟังไม่เคารพไม่ ถือขนบธรรมเนียมประเพณีแต่โบราณ